ตึงเปียนะครับกล่าวสวัสดีคอบอลชนคานทุกท่านด้วยครับเพราะว่าผมโอมตัวตึงฟุตบอลนะครับกันอีกเช่นเคยนะครับกับค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ครับมิถุนายน สองห้าหกหกเพื่อนก่อนอื่นเลยละกันครับก็ต้องขอแสดงความยินดีครับกับเพื่อนๆหน้าช่องกันก่อนเลยละกันครับสำหรับขุนพลแม่ทัพเมื่อวานนี้เซนต์แพทริกครับเป็นไงกันบ้างดีกว่าครับได้ตามกันหรือเปล่าก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังจริงครับเปิดบ้านนะครับเบียดชนะทางด้านของเชลบอลนะครับไปได้ถึงหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวครับแล้วก็โครงการสามนะครับในหมู่บ้านของเราเมื่อวานนี้ครับแตกกันแบบจุกๆครับก็ต้องขอแสดงความยินดีครับกับเพื่อนๆในหมู่บ้านทั้งเจ็ดหมู่บ้านด้วยละกันครับบอกได้คำเดียวครับว่าเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังครับสำหรับตัว สิบเค เมื่อวานนี้ใครที่ได้ดูไลฟ์สดผมเมื่อวานนี้ครับที่ผมบอกว่านะครับใครที่ตามผมเนี่ยอ่าพูดง่ายไม้แรกนะครับแล้วถ้าโดนเนี่ยผมคืนให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อวานเป็นไงกันบ้างมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ดูแล้วกันนะเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับโปรแกรมการแข่งขันครับก็ต้องบอกเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเจลีกนะครับรอบเย็นวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันในรอบกลางคืนวันนี้ครับจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนแน่นอนครับใครยังไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์บรรทัดที่สองได้เลยครับบอกเลยนะครับว่าเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนกันเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับสองทีมหน้ากล้องครับประจำค่ำคืนนี้ครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยแล้วกันครับในช่วงเย็นครับเวลาห้าโมงครึ่งกันเพื่อนในศึกนะครับเจลีกครับบิ๊กแมตช์ครับคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านอูราวะเรดไดมอนด์ครับทีมอันดับที่สี่ของตารางครับเกมนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทางด้านครับคาวาซากิฟอนตาเล่ครับทีมอันดับที่เก้าของตารางนั่นเองมาดูผลงานกันก่อนเลยแล้วกันครับสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านอูราวะเรดไดมอนด์กันเพื่อนผลงานนะตอนนี้นะครับรั้งอันดับที่สี่ของตารางครับมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนครับจากการชนะแปดครับเสมอไหนเสมอกันไปห้าแพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งบุกไปเหมอไหนเหมอกันครับกับทางด้านชิมิสุเอ็กพาร์ครับในศึกเจลีกครับนะครับมาถึงหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวเพื่อนส่วนตัวหลักเกมนี้ครับจะใช้งานแนวรับนะครับอย่างทางด้านอเล็กซานดราโชนะครับยืนเป็นแกนหลักครับมิดฟิลด์แดนกลางครับทางด้านของอีวาโอนะครับแล้วก็แนวรุกครับอย่างทางด้านชินโซครับโคลิกินะครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้ครับเพื่อนจะพบกับทางด้านครับทีมผู้มาเยือนครับอย่างทางด้านคาวาซากิฟอนตาเล่ครับทีมอันดับที่เก้าของตารางกันเพื่อนผลงานนะตอนนี้นะครับมีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนครับจากการชนะเจ็ดครับเสมอไหนเสมอกันไปสามแพ้ไปหกเกมเกมล่าสุดนะครับก็เพิ่งพลิกนรกนะครับกลับมาชนะนะครับทางด้านของโชนานครับเบลมาเล่ครับในศึกเจลีกครับครับมาถึงสองประตูต่อสามเลยทีเดียวเพื่อนตัวหลักวันนี้ครับก็เป็นทางด้านของทาคุมะนะครับโอมินามินะครับยืนแนวรับมิดฟิลด์แดนกลางครับใช้งานทางด้านของยัสโตะนะครับวากิซากะนั่นเองครับและก็แนวรุกนะครับใช้งานทางด้านของยูโคบายาชินะครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้เพื่อนคู่นี้ครับสถิตินะครับก็ต้องบอกเลยครับผลงานการเจอกันครับของทั้งสองทีมห้าเกมหลังสุดครับรวมทุกรายการครับเป็นทางด้านของอูราวะเรดไดมอนด์นะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับเป็นการชนะสองนะครับเสมอไหนเสมอกันไปสองแพ้ไปหนึ่งเกมกันเพื่อนและก่อนเกมคู่นี้นะครับกระแสต่างประเทศครับเขายกให้คู่นี้เนี่ยสูสีคู่ขี้นะครับไม่มีแฮนดิแคปขั้นกลางเสมอไหนเสมอกันกันเพื่อนด้วยผลงานเนี่ยในช่วงหลังครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผลงานดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับสำหรับทางด้านของห้าเกมหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับอูราวะเรดไดมอนด์เนี่ยไม่แพ้ใครครับส่วนทางด้านของคาวาซากิฟอนตาเล่ช่วงนี้เนี่ยก็ฟอร์มดีจริงๆครับ เก็บชัยชนะรวดนะครับมาถึง สี่ เกมครับแต่ผมยังมองว่าทางด้านของอูราวะเรดไดมอนด์ครับสถิติ head to head ครับยังดูข่มทางด้านของคาวาซากิฟอนตาเล่ครับยังไงคู่นี้ขอวัดใจเลยแล้วกันครับเชียร์ทางด้านของเจ้าบ้านครับอูราวะเรดไดมอนด์มีโอกาสที่จะเบียดชนะครับอย่างน้อย หนึ่ง ประตูกันเพื่อนเรามาดูคู่ต่อมากันเลยแล้วกันครับก็เถิบไปที่เวลานะครับสี่ทุ่มห้าสิบเก้าครับในศึกนะครับอีลิทซีเลียนะครับประเทศนอร์เวย์นั่นเองกันเพื่อนคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านไวกิ้ง เอฟ เค นะครับทีมอันดับที่สี่ของตารางครับเกมนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทางด้านทีมผู้มาเยือนครับอย่างด้าน เอส เค บาร์นะครับทีมอันดับที่สองของตารางกันเพื่อนเจ้าบ้านนะครับทางด้านของไวกิ้งนะตอนนี้นะครับมีอยู่สิบเจ็ดคะแนนครับจากการชนะห้าครับเสมอไหนเสมอกันไปสองแพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งบุกไปถล่มครับทางด้านของชาร์ปบอกศูนย์แปดครับมาแบบขาดลอยเลยครับถึงหนึ่งประตูต่อสามในเกมลีกกันเพื่อนส่วนตัวหลักวันนี้ครับก็จะเป็นทางด้านของดาวิดครับเบกาโลนะครับยืนแนวรับมิดฟิลด์แดนกลางเนี่ยใช้งานทางด้านของมาร์คุสครับโซบาเคนนะครับและหน้าเป้าวันนี้ครับใช้งานทางด้านของวิกเตอร์ท็อปนะครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้กันเพื่อนจะพบกับทางด้านนะครับทีมผู้มาเยือนครับอย่างทางด้าน เอส เค บาร์ครับทีมอันดับที่สองของตารางกันเพื่อนผลงานนะตอนนี้นะครับทางด้านของบาร์เนี่ยมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนนครับจากการชนะหกครับเสมอไหนเสมอกันไปสามแพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเปิดบ้านนะครับเหมอไหนเหมอกันครับกับทางด้านของลินสตอมครับไปถึงสองประตูต่อสองในเกมลีกกันเพื่อนส่วนตัวหลักเกมนี้ครับจะเป็นทางด้านของเฟดดิกคูเซ่นครับยืนแนวรับมิดฟิลด์แดนกลางครับใช้งานทางด้านของนิวเซนครับและหน้าเป้าวันนี้ครับใช้งานทางด้านของนิกลาสคอสโตครับลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้กันเพื่อนคู่นี้ครับสถิตินะครับ head to head ครับการเจอกันของทั้งสองทีมครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของเจ้าบ้านไวกิ้ง เอฟ เค ครับทำผลงานได้ดีกว่าครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ทั้งสี่เกมครับแพ้ไปแค่เกมเดียวเพื่อนและก่อนเกมคู่นี้นะครับกระแสต่างประเทศครับเขายกให้ทางด้านของทีมผู้มาเยือนครับอย่าง เอส เค บาร์นะครับเกมนี้จะต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะโอเคกันเพื่อนเมื่อไหนเหมือนกันเนี่ยตัวชาไปครึ่งแถบครับซึ่งผลงานนะครับก็ต้องบอกเลยครับทางด้านของ Viking เอฟ เค ในช่วงหลังเนี่ยห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นการชนะสามแพ้สองนะครับส่วนด้านของทีมเยือนนะครับทางด้านของ เอส เค บาร์ครับผลงานห้าเกมหลังสุดเนี่ยบอกเลยครับว่าดูดีจริงๆครับห้าเกมหลังสุดเป็นการชนะสี่ครับเสมอไหนเสมอกันไปหนึ่งยังไงคู่นี้ครับถึงแม้ว่าทางด้านของทีมเยือน เอส เค บาร์นะครับผลงานจะดีมากๆจริงๆครับแต่เวลาเจอกับทางด้านของ Viking เอฟ เค ในบ้านนะครับก็ต้องบอกเลยว่า Viking เอฟ เค เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าแน่นอนครับยังไงคู่นี้เหมือนเป็นบอลแพ้ทางครับยังไงขอวัดใจเลยแล้วกันครับเชียร์สองมุมครับอย่างด้านทีมเจ้าบ้านอย่าง Viking เอฟ เค เกมนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยกันเพื่อนและคู่นี้ครับติดห้าดาวไว้เลยครับสำหรับคู่นี้เนี่ยให้มองผลบนบนเต็มเวลาได้เลยครับมีประตูรวมกันเยอะแน่นอนครับสำหรับคู่นี้กันเพื่อนและนี่คือสองทีมหน้ากล้องครับประจำวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับสองห้าหกเพื่อนชอบตัวไหนจัดครับขัดตัวไหนสวยแล้วกันครับส่วนเพื่อนคนไหนครับที่อยากจะได้มากกว่าสองทีมหน้ากล้องครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของขุนพลสามขุนพลสี่วันนี้นะครับโปรแกรมแข่งขันครับรอบเย็นเจลีกนะครับจัดหนักจัดเต็มเพื่อนแน่นอนครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์บรรทัดที่สองได้เลยกันเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับผมขอให้เพื่อนครับเฮงๆรวยๆทุกท่านแล้วกันครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ